เห็นบอกว่าทำเอาสาวคนนี้ถึงกับอึ้งเลยเหรอ
จ้ะ คุณเคยทานข้าวหลามไหม
เคยทานครับ
อ่ะดิฉันก็เคยทานแต่คุณดูนะคะสาวคนนี้ถึงกับอึ้งเมื่อเจอสิ่งนี้อยู่ในข้าวหลาม
กินข้าวหลามอยู่ดีๆจ้า กัดไปเจอปู่พญานาค ดูสิ ข้าวหลามยังมีรอยสีเขียวอยู่เลย โอ้ยขนลุกเด้อ เฮงๆเด้อวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อึ้งไหม
ข้าวหลามอยู่ดีๆจ้า
อะไรอ่ะ เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
กัดไปเจอ ปู่พญานาค
ใช่เขาบอกว่าเธอเจอเนี่ยองค์ปู่พญานาคอยู่ในข้าวหลามที่ซื้อมา
ดูสิ ข้าวหลามยังมีรอยสีเขียวอยู่เลย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยขนลุกเด้อ
ซื้อข้าวหลาม
เจ
แถมองค์หลวงปู่พญานาคเหรอ
อปู่พญานาคอ่ะ
ข้าวหลามอยู่ดีๆจ้า
ดีนะไม่เคี้ยวไปอ่ะ
เธอเล่าให้
ไปเจอ
คือเคี้ยวก็ได้แต่ว่าฟันน่าจะแตกอะค่ะ
ปู่พญานาค
ใช่อะสิ
ดูสิ
หลวงปู่น่าจะไม่เป็นไรแต่ฟันน่าจะแตกแต่เธอเล่าให้ฟังบอกว่าซื้อข้าวหลาม
ข้าวหลามยังมีรอยสีเขียวอยู่เลย โอ้ยขนลุก
อืม
มาจากนครปฐมเอามาทานและระหว่างที่ทานเนี่ยก็เจอกับ
กินข้าวหลามอยู่ดีๆจ้า กัดไปเจอ
วัตถุประหลาดที่อยู่ในข้าวหลาม
ปู่พญานาค ดูสิ
พอหยิบ
ข้าวหลามยังมีรอยสีเขียวอยู่เลย
คือเธอหยิบขึ้นมาดูเธอตกใจมากเพราะว่า
โอ้ยขนลุกเด้อ
เธอเจอกับเนี่ยเรือนสร้อยคอที่มีปู่พญานาคอยู่อ่ะ
เฮงๆเด้อวันนี้
อืม
กินข้าวหลามอยู่ดีๆจ้า
แต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ว่าเธอไม่ได้กัดเข้าไปอย่างที่คุณชนะบอกหรือไม่ได้กลืนลงไป
กัดไปเจอ ปู่พญานาค ดูสิ
ครับ
โอ้ยแต่เอาจริงๆนะมันเป็นไปได้ไหมอ่ะเธอ
ข้าวหลามยังมีรอยสีเขียวอยู่เลย
อืม
ก็มองว่าในแง่ดีเนาะ
โอ้ยขนลุกเด้อ
ก็มองว่าหลวงปู่อาจจะมา
เออ
เฮงๆเด้อวันนี้
ให้โชคหรือเปล่าหรือว่าอยากจะอยู่กับเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
แต่แบบมันก็หลายๆคนก็สงสัยอะว่าแบบตกลงเป็นเรื่องจริงไหม
อืม
หรือยังไงอะหรือว่าเป็นการทำคอนเทนต์ขึ้นมา
ไม่แน่
หรือคนขายข้าวหลามอาจจะทำสร้อยที่ใส่อยู่ตก
อันนั้นคือข้อสันนิษฐานแรกเลยนะผมว่านะ
ใช่ไหม
เออเพราะถ้าทำร่วงลงไปไม่ทันรู้หรอก
ยังไง จริงคุณ
มันอยู่ใน บ้องข้าวหลามอะ
แล้วเชื่อไหมเขาจะต้องหา
ใช่ไหม
โอ้อันนี้ก็เห็นใจนะเอาจริงๆอะยังไงก็ขอบคุณคลิปจากช่อง
โอ้
TikTok ที่มีชื่อว่าโอปอโซริชนะคะ
ครับอ่ะคุณผู้ชม